เดี๋ยวเราจะดูอักขระยันต์ที่ปู่เจิมนะคะ กระเป๋าใบนี้ปู่บอกว่ามันสวยนะคะ
กระเป๋าสวยคือดอก
กระเป๋าสวยเฉยๆ เอาสวยก็สวยค่ะ
เนี่ยเขาไก่นะ ไว้โดน มันเรียบมันเขียนง่าย ปืนมันสีดำเนี่ยเขาใกล้ ซัดซัด แดงจึงครึ่งถูกใจน่าร่อน เนาะไม่ออกเนาะ
ชัดอยู่ค่ะปู่
เอามาอีกอันนี้ก็งามเนี่ย
อ่ะไปอีกใบหนึ่งจ้ะ
กระเป๋างาม กระเป๋าเรียบ มา ขอเบิ่งน้ำแน่ ขอเบิ่งน้ำแน่ หรือ แล้วก็จะลดอันนี้เดี๋ยวนี้ มันมึกบอกเนอะ มา ว้าวถูกใจเว้ย อันนี้ไงก็แก่เนาะ เนาะ อาจเป็นผ่าเขียนยังไงก็ซึมเข้าไปเมื่อไม่ออกเลยแต่เด็ดด่วน คนกูมือนี่คันเฮามั่งเฮามีนี่เขาก็อิจฉาเฮาเนาะแม่นบ่ คันเฮาบ่มีเขาก็ตอกย้ำซ้ำเติมดูถูกเฮาเนาะแม่นบ่ มันสู่มีบ่ได้เด้ก็พากันรวยซะเด้อ
สาธุ
รวยแน่ๆครับรวยแน่
<laughs> ตัวแน่ๆบอกพ่อ
ๆครับ
งวดหน้าเจอกันนะพ่อนะ
รวยแน่ๆครับ ครับผม
<laughs> ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ ช่องมะลิ CHANNEL
ช่องมะลิ
ค่ะ
กดไปใน YouTube เหรอ
ค่ะแม่ จ้ะ เดี๋ยววันนี้ไปคำชะโนดมา เดี๋ยวมีให้ดูเยอะอยู่
เอาเนี่ยโดน
แต่ว่ายังไม่ลงนะคะ อ่ะ
ๆมากระเป๋ามา จำมาโดน
แน่ดุนดุน อ่ะแน่ดุนดุนจ้ะ
แน่โดน
ปู่บอกให้หนูแน่ดุนดุนมาสั่น
แน่โดนตัวไง
ตัวใหญ่ๆเอาค่ะ จัดให้คุณผู้ชมนะคะ
โดนก็ดี เนี่ยงามเกิน อืมก็บอก ใช่ครับ
กระเป๋าที่เอามาเจิมเนี่ยก็เป็นกระเป๋าที่ใช้ส่วนตัวนะคะเจิมได้หมดนะคะ จะถูกจะแพงปู่ก็เจิมให้หมดนะคะเอามาเจิมได้เลยนะคะ
ผมจะเอาแดงไว้ก่อน
<laughs>
คือเขาไปถึงง่ายเนาะ ฮะ
อ่ะน่าจะชัดแล้วค่ะ โอเค
ที่แรกว่ามัน เดี๋ยวโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋า
นี่ไม่ต้องอะไรหรอกให้เราเลย
ใส่กระเจ้าลูก รออีหยังก่อน
เอาเลยค่ะแม่
เดี๋ยวจะกันเนาะ
นี่ค่ะลาขึ้นไปนะลูก
สองค่ะ
นะ
สามสี่
เอาควนถุงให้เราไปวันนึงไม่เดียว ฮะ ให้เราบอก เอาหน่อยเนี่ยไหน
<laughs>
ว่าเราไปหนักให้เขาเอา
แน่นใน
เอาเดี๋ยวไปนะ เอาไปเอา
ขอดูหน่อยค่ะ
ค่ะดูนี่ค่ะ
เจ้าของกันมา ฮะ อะไร อะไรต่อ เอาน้องเนี่ยก็จะเอาทุกข้างนะ ทั้งนอกทั้งในทั้งใส่ทั้งหัวทั้งบนทั้งล่างเอาหมด
เจ้าค่ะ
แต่ว่าบนผมอยากง่ายครับ
ถ้าเจิมแล้วก็เป็นมงคลหมดนะแม่เนาะ
เจ้าค่ะ
จ้ะ
ถูกมากค่ะ
สำหรับท่านที่เชื่อในเรื่องของโชคลาภและการค้าขายเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นมงคลแก่ตัวท่านเองนะคะ
ค่ะ แต่ตัวเราเอง
กำลังใจคือดอก
เป็นกำลังใจปูว่า
เป็นกระเป๋าไงนะขั้นแข็งเลย ตรงไหน ขั้นเขียวขั้น มันบนหลัง เอาละ ก็มาเรียกไป ทางนี้ทางเขา
ตัวนี้ค่อนข้างชัดนะคะ ของใครคะแม่
ของเด็กค่ะ
โอเคจ้ะ โอเคค่ะ
เออ
เจอเป็นคนคุณเจ้าค่ะ
ค่ะ
ขายดี
เอามาใส่
สาธุ ได้ค่ะแม่
ยังอีก
มาเลย เจิมอีกค่ะปู่
เอาไงมาใส่มันจังได้เงินล้าน
<laughs>
เจิมกระเป๋านี่คือหยังเข้าใจว่า เจิมกระเป๋าคืออะไร คือให้กำลังใจญาติโยมเข้าใจไหม ตามจริงอาตมาก็ไม่ได้เจิมดอกแต่ก่อนแต่ว่า พอมีคนหนึ่งเอามาเจิมแล้วก็เอามาเจิมเรื่อยๆเป็นขวัญเป็นกำลังใจ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ให้ขยันขยันเด้อ
สาธุ
กำลังใจ กำลังใจเข้าใจไหม ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่สมองและมือสองข้างของเรา บางคนก็บอกว่ามันอยู่ในกระเป๋าโชคลาภว่างั้น โชคลาภก็อยู่ในกระเป๋านั่นแหละถ้าเราขยันแม่นบอก ถ้าเราขยันเราก็จะมี โชคลาภตัวมาใส่ในกระเป๋าแม่นบ่ล่ะ
โอเคค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
เจิมให้กำลังใจ เจิมให้กำลังใจ ญาติโยมได้มาที่วัดสว่างธรรมบันดาล สำนักสงฆ์อำไพวัน ได้มาทำบุญสุนทรทาน นี่ก็ได้ ลายมืออาตมาซึ่งเป็นตัวอักขระยันต์ แต่ว่าบางท่านบางคน ก็ใช้คำว่าลายเส้นทำไมถึงใช้คำว่าลายเส้น ก็คืออาตมาเขียนยันไม่สวย เขียนก็ง่องก็แง่งเขียนยึกยึกยักยักเข้าใจไหม ก็เลยใช้คำว่าลายเส้นแต่ตามจริงแล้วเป็นหัวใจยันเป็นอักขระยัน จะสมมุติบัญญัติว่าอักขระยันโภคทรัพย์ก็ได้ ให้มีสตินะ ให้ระลึกถึงคำที่อาตมาได้พูดออกไป ที่เจิมกระเป๋าน่ะนะให้ระลึกถึงบุญกุศลที่ได้มาทำบุญกับอาตมา พอระลึกถึงตรงนี้แล้วมันก็ดีใจก็สบายใจก็มีความสุขใจที่เราได้มาทำบุญ แต่ว่าส่วนที่เขามองเห็นน่ะ บางคนก็มองเห็นเนาะ บางคนก็ว่าได้กับกระเป๋า ทำไมถึงได้ โยมเอามาเจิมวันหนึ่งวันหนึ่งมันจะน้อยคนเมื่อไหร่ล่ะ คนหนึ่งก็จะน้อยคนเมื่อไหร่ล่ะน้อยกระเป๋าเมื่อไหร่ล่ะใช่ไหม80 90 อันพุ่นอ่ะ คนหนึ่งคนหนึ่งกันละ8-9 อันพุ่นอ่ะแม่นบอก มันไม่ออกอันใดก็ออกอันหนึ่งตัวแม่นบอก แล้วก็ว่า เจิมรถทำไมมันออกอยู่รถว่างั้น ทำไมออกป้ายทะเบียนรถโอ้ยเจิมรถวันละ 8,000 9,000 พุ่นอ่ะ อย่างน้อยนะใช่ไหม รถมันก็มีป้ายทะเบียนอยู่แล้วแม่นบอก โยมก็ไปพิจารณาเองนะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้อาตมาไม่รู้จักหรอกเป็นบุญวาสนาเป็นดวงของญาติของโยมเข้าใจไหม อาตมาก็มีหน้าที่ให้กำลังใจของญาติโยมอาตมาก็ไม่ใช่ผู้วิเศษนะ ก็เป็นลูกหลานชาวบ้านมาบวชนั่นแหละมาให้กำลังจิตกำลังใจศรัทธาญาติโยมเฉยๆดอก ถ้าอยากมีโชคอยากมีชัยให้ขอกับเทวดา แล้วก็ให้มันสวดมนต์ภาวนา ทำบุญทำทานด้วยเป็นการเสริมดวงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะดีเองได้ ขอบุญกุศลคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วในวันนี้ขอบุญนี้ จงเป็นแสงสว่างนำพาดวงจิตชีวิตท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายที่มาในวันนี้มีความสุขความเจริญ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายข้อหายเขียนหายเวรหายภัย เจริญด้วยทรัพย์ ยศไมตรีจิตมิตรภาพด้วยความรักความอบอุ่นความปรารถนาดี ความสามัคคีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนราโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุสาธุสาธุก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมที่อยู่ทางไกลนะคะที่ขอเลขบัญชีมาทางคอมเมนต์ YouTube นะคะ อันนี้เป็นเลขบัญชีวัดนะคะวันนี้ปู่ก็อนุญาตให้เอาลงได้แล้วนะคะ